ครั้งแรกของการจับเงินแสนที่ลอยมาจากฟ้า
จับแสนเลยครับผม
นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณจับเงินแสนกลับบ้านไปแบบฟรีๆ
มาแล้ว มาแล้วเอา
ด้วยเกมการแข่งขันสุดฮาเกินคาดเดา ที่จะบุกไปให้คุณเล่นถึงที่ เตรียมพบกับความสนุกความฮา และโอกาสที่จะมาจับเงินแสน ไปชมกันเลยครับว่าวันนี้รายการจับแสนมือเปล่าจะไปที่ไหน และนี่ก็เป็นเทปแรกของรายการเราขอเปิดตัวด้วยตลาดนานาเจริญแห่งนี้ครับที่มีสินค้าให้เราได้เลือกสรรมากมายที่เดียวครบจบทุกความต้องการของคนในย่านคลองสองลำลูกกาครับตอนนี้สามพิธีกรสุดหล่อของเราคุณแจ็คธนพลคุณเหินฟ้าและคุณม่อนก็กำลังลงพื้นที่ไปชักชวนชาวตลาดนานาเจริญมาเล่นเกมสุดฮาเกินจะคาดเดาเพื่อเข้าไปจับเงินแสนกับหอคอยเงินแสนครับ
วันนี้ต้องเอาเงินแสนกลับบ้านให้ได
เออดีมากเราจะไปจับเงินแสนครับผม
้
เย้
ตอนนี้ก็มีคนสนใจมาร่วมสมัครเพื่อจับเงินแสนเป็นจำนวน ห้าสิบสอง คนซึ่งพวกเขาจะต้องผ่านเกมสุดมันทั้งสามด่านเพื่อที่จะได้ไปจับเงินแสนแบบมือเปล่าและก่อนที่จะเล่นเกมแรกนั้นก็ต้องทำการแบ่งทีมออกเป็นหกทีมกลุ่มนี้ดูเหมือนจะจับทีมได้เป็นทีมแรกเลยครับเพราะเน้นไปที่วัยเดียวกันถือว่าคุยกันรู้เรื่องส่วนฝั่งนี้กรีดกราดกันเสียงดังทีมนี้ส่วนใหญ่ก็สาวๆวัยรุ่นครับ ส่วนทีมนี้รวมพลวัยรุ่นชายล้วนถ้าหากว่าเป็นเกมที่ต้องใช้กำลังทีมนี้จะได้เปรียบทีเดียวเลยและตอนนี้ทั้งหกทีมก็พร้อมแล้วล่ะครับไปสนุกกันได้เลย
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อ่าวันนี้เรามากันที่ตลาดนานาเจริญคลองสองปทุมธานี
ครับผม
นะครับกับรายการจับแสนมือเปล่า
มือเปล่า
เช็คความพร้อมกันหน่อย
ครับผมพี่แจ็ค
พร้อมไหมครับ เสียงแน่น
วันนี้พร้อมจะรวยไหมฮะ
รวยสิ
นี่คุณปิงปอง คุณปิงปองวันนี้พร้อมรวยไหมฮะ
พร้อมครับผม
นี่โอ้ยท้าทายท้าทายอ่ะสีส้มบ้างครับ
สีส้มครับน้องฮะ
อ่ะพาทางสีส้มก่อน สีส้มครับ
พี่แหละ
เราสีส้มเลยคุณแม่ มีเกณฑ์เลือกคนยังไงบ้างครับในทีมเรา
ถ้าไม่สวเราไม่เลือกค่ะ
หมายถึงว่า
สวยว่า สวยว่า
สวยว่า
สวยว่าอ๋อนึกว่า
ตกใจ
หรืออีกอย่างหนึ่ง
ผมก็คิดว่าสูงวัยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าพูดอย่างนั้นพี่อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
พร้อมที่จะเล่นเกมแล้วนะฮะอุปกรณ์มาครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันว่า อุปกรณ์การเล่นเกมในรอบแรกจะเป็นอะไร
แทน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 
โอ้นี่
ครับผม
และนี่ก็คือผลไม้สดๆจากตลาดนานาเจริญนะครับปรึกษากันเลยครับว่า
เลยครับ
จะเลือกผลไม้อะไรตรงหน้านี้นะครับ
ลองปรึกษาดี
ๆอ้าวยังไม่บอกเลยว่าเกมนี้เล่นยังไงแล้วอย่างนี้จะเลือกกันยังไงล่ะครับเนี่ยคงต้องเดาทางกันไปก่อนเลยครับ
ทุกคนยังไม่รู้เลยว่ากติกาเป็นยังไง
ใช่ครับพี่แจ๊ค ยังไม่รู้เลย
นี่คือเสน่ห์ของรายการเราจับแสนมือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
ทีมที่หนึ่งครับผมมาเลือกผลไม้เลยครับ
ส่งตัวแทนมาเลยครับอ่า
พี่ไม้มา
พี่ไม้อยากจะเลือกเลยฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมถึงเลือกแตงโมครับ
เออ
อากาศมันร้อนแบบนี้นะถ้าทุเรียนมันกินไม่ได้มันร้อน
มีเหตุผลถือว่ามีเหตุผลนะฮะ
และตอนนี้ทุกทีมก็ต้องเลือกผลไม้โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเอามาทำอะไรต่อครับบางทีมก็เลือกลูกใหญ่ๆบางทีมก็เลือกของแพงๆไว้ก่อนก็เดากันไปต่างๆนานา
ทำไมถึงเลือกมังคุดครับพี่เอฮะ
มังคุด
มันเล็กและแน่นค่ะ
ระหว่างทุเรียนกับมะม่วงทุเรียน
ปิงปองอยากเลือกทุเรียน
อยากเลือกทุเรียน
แต่ไม่ได้พี่แจ็ค
เพราะว่า
เพราะว่าปิงปองหมายเลขหก
หมายเลขหก
ถูกไหม
เราก็
พี่แอดพี่แอดอันดับที่ห้าใช่ไหมฮะ
เพราะ
ใช่ค่ะตั้งใจแล้วจะเลือกอะไร
ชะตากรรมของน้องปิงปอง <laughs> อยู่ที่พี่แอดเชิญพี่แอดเลือกผลไม้ครับ
ครับผม
ทุเรียน
พี่แอดเลือกทุเรียน
โอ้โห
ที่เลือกทุเรียนเพราะว่าบรรดาผลไม้ทั้งหมดอ่ะทุเรียนอ่ะแพงสุดนะคะ
เออมีเหตุผล
มีเหตุผลมีเหตุผล
เหตุผลนะและทีมที่หกได้ผลไม้ชนิดนี้มะม่วง
ดิบ
มะม่วงดิบนะครับผม
โอเค
โอ้โหตอนนี้นี่ทุกคนทนุถนอมผลไม้ที่ตนเองเลือกมาก
ใช่ครับพี่แจ็คดีใจมากทุกคนเลย
ยังไม่รู้กติกา
ยังไม่รู้ใดๆทั้งสิ้นเลยว่าคืออะไรและเกมนี้มีชื่อว่า
โอมจงลอย
แค่ชื่อเกมก็ทำเอาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด งงกันสุดๆเลยแหละครับสำหรับกติกาเกมโอมจงลอย ผู้เข้าแข่งขันทั้ง หก ทีม จะต้องเอาผลไม้ที่เลือกมานั้น มาปล่อยลงในตู้ปลา ผลไม้ของทีมไหนลอยน้ำก็ผ่านเข้ารอบไปทั้งทีมเลยครับ
และทีมแรกที่จะมาพิสูจน์ชะตากรรม <laughs> คือผลไม้มะม่วงดิบครับ
มะม่วงดิบมาเลยมาเลยมาเลย
เชิญมาเลยทั้งทีมฮะ
มาทั้งทีมเลยจ้ะ
ปกติเคยเอามะม่วงทิ้งลงน้ำปะเคยไหม
จมหรือลอยฮะ
เอ่อถ้าเป็นมะม่วงสุกจะจมค่ะ
เฮ้ย
ถ้าเป็นมะม่วงดิบจะลอย
ลอย
ถ้าเป็นมะม่วงสุกจะจม
จริงเปล่าต้องมาพิสูจน์นะฮะ
พี่นงพิสูจน์มาแล้ว
อันนี้ยังไม่รู้นะ
อาจจะใช่หรือเปล่า
อ้าวเตรียมพร้อมครับ ชูไว้ เดี๋ยวนะฮะขยับเข้าไปอีกครับ
จมหรือลอย
ชูไว้
ชูไว้
รอสัญญาณจากผมครับ
ยังไงจมหรือลอย
จมหรือลอย
จมหรือลอย
ปล่อยครับ
พร้อมแล้วปล่อย
ปล่อยครับปล่อยครับ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ปิงปอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมเลยปิงปองเลยปิงปองสุดยอดปิงปองปิงปองจมจมจม
เฮ้ย
จมจมจม
มันไม่ลอยขึ้นมาเลยอ่ะและมะม่วงดิบจมนะครับผม
ดิบจมไปเลย
แม่มะม่วงของเราก็แสบไม่เบาเลยนะครับเนี่ยมีการลอยขึ้นมาให้ทุกคนได้ดีใจกันแต่ดีใจได้แป๊บเดียวก็กลายเป็นว่าดันจมลงไปซะอย่างนั้นแบบนี้ก็ตกรอบไปเป็นทีมแรกเลยสิครับเนี่ยไหนๆก็ตกรอบแล้วตีลังกาโชว์กันสักนิด
พี่เป้งมั่นใจไหม
ตามหลักวิทยาศาสตร์ของอริสโตเติลบอกเอาไว้แล้วนะครับ
อริสโตเติล
อริสโตเติลด้วย
อริสโตเติล
ถ้าดิบจมสุกมักจะลอยครับ
เฮ้ย
เป็นไง
ลอยหรือจม
จมหรือลอย
จมหรือลอย
หนึ่ง
ลอยครับ
หนึ่ง
ลอยครับเฮ้ย
มะม่วง
อ้าว
ไม่อยากตกเลยรอบแรกมันไม่ลอยเลยค่ะมันจมเลย
ทีมสีเหลืองตกรอบ
ไอเรามันแชมป์ว้าว
ว่านะ หูตาเป็นสับปะรดยังไงยังไงก็ไม่จม
นะ
ลูกทีมมั่นใจไหม
โอ้ต้องลอยดิครับ
แต่เมื่อกี้นี้มะม่วงสุกกระดิบ
จมหมดเลยนะ
จมทั้งคู่นะ
นะยังจมเลยนี่หนักมากเลย
สับปะรดหนักนะ
ก็เพราะมันไม่ใช่สับปะรดไงครับ
มันคืออะไร
มะม่วง
และสับปะรด
จมหรือลอย
พร้อม
ปล่อยครับ ปล่อยครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ
เฮ้ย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 
ยังไงสับปะรดไม่ติดพื้นสรุปแล้วสับปะรดลอย
ทั้งทีมเลยครับทั้งทีม
สามัคคีกันโอ้โห
โอ้ยประคองประคองทุเรียนกันมาเลยนะเชิญพี่โอ้ยโอ้ยมาลุ้นกันครับผม
มาลุ้นกันดีกว่า
ว่าทุเรียนจะลอยหรือจมครับ
ลอยหรือจม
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 ปล่อยครับ
ไปโอ้ไปโอ้ไปโอ้
ลอยเข้ารอบ
ยินดีด้วยครับผม
โอ้ยลอยดูดิมั่นใจใช่ไหม
มั่นค่ะ
มั่นใจ
มันแน่นมันจะจมหรือเปล่ามันหนักนะ
มั่นค่ะ
เดี๋ยวเราบอกมั่นแต่ปากเราสั่นแล้วนะเมื่อกี้
เออมังคุดมันจะลอยหรือจมเรามาพิสูจน์กันครับ
ครับผม
พิสูจน์กันลอยหรือจม
ลอยหรือจม
จมครับลอยหรือจมปล่อยครับปล่อยครับ
อุ้ยตายวายแพ้แพ้แล้วเป็นแบบเนี้ยทุกทีแชมป์ว่าวกี่ปีก็ยังว่าวอยู่อย่างนี้มันเลยไป
แม่ของหนักๆแบบทุเรียนยังลอยแต่มังคุดลูกนิดเดียวดันจมซะได้พี่เอจะกรี๊ดอีกกี่ทีมันก็ไม่ลอยขึ้นมาหรอกครับ
เหลือสุดท้ายแล้วอ้าวเชิญพี่ไม้ครับ
ทั้งทีมเลย
ทีมสีเขียวนะ
มั่นใจมากนะพี่ลูกทีมมั่นใจมากนะครับแม่แม่มั่นใจว่าแตงโมลอยแน่นอน
ก็กึ่งกึ่งค่ะ
พี่แลมโบ้คิดว่าลอยหรือจม
ลอยครับเพราะว่าเรามีคาถาอมจงลอย
โอ้
จงล
อ่ะเรามาลุ้นกัน
เรามาลุ้นกัน
ว่าแตงโมจะจมหรือลอยครับ
จมหรือลอย
ปล่อยครับ ปล่อยครับ
ลอยลอยลอย แตงโมแตงโมแตงโม
และแตงโม ลอย
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเกมโอมจงลอยและทีมที่เข้ารอบได้แก่ทีมสีเขียวทีมสีฟ้าทีมสีชมพู ตอนนี้เรามีผู้เข้ารอบมาทั้งหมด ยี่สิบห้า คนแต่ในเกมต่อไปนั้นต้องใช้คนแข่ง ยี่สิบแปด คนเราต้องการอีก สาม คนเพื่อให้ได้จำนวนทีมตามเกมที่วางไว้ ทางรายการจึงจะให้โอกาสคนที่ตกรอบไปแล้วได้กลับมาอีกครั้งโดยจะประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันที่สร้างสีสันและเล่นเกมได้ประทับใจทางรายการมากที่สุดจะเป็นใครบ้างไปลุ้นพร้อมกันเลย
ท่านแรกพี่เอสีส้ม อ้าว ด้วยการกรี๊ดของเขา เขาก็ได้กลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อ้าว และคนที่สองที่ได้โอกาสกลับมาครับพี่เป้งสีเหลือง มาอย่างไว แน่โอ้โห ดีและคนสุดท้ายที่ได้โอกาสกลับมาครับผม ปิงปองสีแดงโอ้โห
ตอนนี้ก็ได้จำนวนผู้เข้าแข่งขันครบ ยี่สิบแปด คนแล้วเหลืออีกสองเกมก่อนจะไปลุ้นเงินแสนในรอบสุดท้ายครับจะสนุกสนานและเกินคาดแค่ไหนติดตามช่วงหน้าครับ
ไอเรามันแชมป์ว้าว